สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่มกาชานะฮะการันตีเทพตัวที่สองกันก็เป็นนะครับอ่ะ ไอ ดี เล็กๆ ไอ ดี หนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเทพตัวที่สองของผมจะได้ตัวอะไรก็มาติดตามได้ในคลิปนี้ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมนี้ชมคลิปผมจะผ่านไปลิสต์ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและหน้าช่องแล้วก็สำหรับท่านใดนะที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ในหน้าช่องครับอีกช่องนึงคือการกดซุปเปอร์ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องได้เช่นกันนะครับผมอ่ะเรามาดูนะครับการันตีเทพกันตัวที่สองนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะอ่าตอนนี้นะครับก็การันตีเทพเนี่ย การันตีเทพตัวแรกของ ไอ ดี นี้คืออ่าเจ้าหมาตัวนี้นะครับโคบาริออนนะฮะตัวที่สองเนี่ยยังไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะไอตัวแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งแต่สร้าง ไอ ดี วันแรกเลยนะครับตัวนี้ก็เล่นมาแป๊บหนึ่งก็สามารถ ทำตัวที่สองได้นะครับตอนนี้นะฮะ ก็ในส่วนของการันตีนะครับมันอยู่มันเหลือเท่าไหร่สี่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ใช่ไหมครับผมมีบัตรฟักไข่สิบใบนะฮะ ผมก็จะถือว่าใช้เพชรไปสองสี่แปดแปดแล้วผมก็จะสุ่มเพิ่มอีกแค่อีกรอบเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมมีเพชรพอนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามา ลุ้นกันเลยนะครับก็ก่อนอื่นผมรับฟรีก่อนนะฮะอันดับแรก อ่ะเรามาลุ้นกันว่าตัวที่สองนี้ผมขอดีๆหน่อยแล้วกันนะ เป็นตัว sup ตัวอะไรก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวสุ่มสิบครั้งนะครับละลายบัตรก่อนแล้วกันนะฮะจัดไปเลยนะครับผม สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด โดยการใช้บัตรฟักไข่ โอ้โหได้โกทิมูเซลมาตัวเดียวเองอะโอ้โหถือว่า อ่าน้อยมากนะถือว่า ไม่มีอะไรโดดเด่นนะตรงนี้ แล้วก็ได้บัตรจับมาแล้วก็ได้ตั๋วเอ้ยได้ทูบมาสองนะครับผมอ่าโอเคนะครับรอบนี้ก็จะเป็นการันตีเทพใช่ไหม เนี่ยการันตีเทพแล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้การันตีเทพเป็นตัวอะไรเอ้ยยังไม่การันตีเทพเลยยังต้องสุ่มเป็นหนึ่งครั้งหนึ่งทีเนาะอ่ะผมมีบัตรพอดีนะครับก็แทนเพชรไปสองร้อยกว่าเนาะอ่ะโอเคนะครับเรามาสุ่มสิบครั้งกันโดยใช้เพชรของผมเองนะครับผมอ่ะจัดไปรอบนี้ขอโปเกมอนใหม่ๆบ้างนะไม่มีโปเกมอนใหม่เลย โอ้โหได้โปเกมอนตัวเดียวเฮ้ยตลกนะเมื่อกี้ก็ตัวเดียวนี่ก็ตัวเดียวนะ อ่ะโอเคการันตีเทพแล้วครับผมจะกดบัตรตรงนี้นะเรามาลุ้นกันว่าการันตีเทพผมจะเป็นตัวอะไรไปดูกันเลยนะครับจัดไป อ่ะได้เทพอะไรเอ่ย ลุ้น โอ้โหได้เอ็มลิสมานะก็ดีอยู่นะถือว่าเป็นตัว support เมื่อกี้พูดถึง support แม่งได้ support เลยอ่ะถือว่าดีนะครับถือว่าดีใช้ได้อยู่นะฮะมีตัว sup หนึ่งตัวนะครับผม ก็เอ็มลิสเนี่ย skill เขาเนี่ยก็จะมีเรื่องอ่าลดนะครับพลังโจมตีโปเกมอนฝั่งตรงข้าม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามรอบนะ แล้วก็จะมี skill เพิ่มเกราะแล้วก็เพิ่มโล่อมตะนะครับผม แล้วก็จะมี skill นะครับโจมตีท่าเดียวนะครับขึ้นอยู่กับ พลังโจมตีของเป้าหมาย ยิ่งเป้าหมายโจมตีแรงท่านี้ก็จะแรงด้วยนะครับ แล้วก็ ultimate เนี่ยนะครับโปเกมอนศัตรูจะถูกลดพลังโจมตีพลังป้องกัน speed สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้ารอบ แล้วก็ เมื่อใช้แล้วเนี่ยนะครับเลือดของตัวมันเองจะลดนะครับผม ถือว่าดีนะโจมตีโปเกมอนที่บินอยู่ดำน้ำเจาะดินใต้ดินได้หมดนะครับเป็นเป้าหมายกลุ่มทั้งหมดเลย ถือว่าดีมากๆตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัว sup ที่ค่อนข้างดีนะฮะ ก็เทียบเคียงกับเซเลบีได้เลยตัวนี้นะครับผมอ่ะก็การันตีเป็น M list นั่นเองนะครับผมอ่ะก็หมดแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะก็ถือว่า ไอ ดี เล็กๆ ไอ ดี นี้ก็มีเทพอยู่ด้วยกันสองตัวด้วยกันนะฮะ นี่ครับผมก็เอามาใช้งานเลยละกันนะฮะ เจ๋งอยู่นะ เจ๋งอยู่นะตัวนี้นะไม่ธรรมดานะครับบอกก่อนเลยนะฮะ เดี๋ยวเล่นเล่นให้ดูนะจริงๆผมมีคลิปรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับการเล่น M list นะ ก็ไปลองดูได้ในช่องเลยพิมพ์ชื่อนะครับโปเกมอนไปกดรีวิวแล้วก็ชื่อเนี่ยน่าจะขึ้นคลิปของช่องผมอยู่นะ ไปดูกันได้นะครับตัวนี้นะครับ สำหรับคนที่นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ เลเวลสูงๆก็ยังผมยังยังเห็นมีใช้งานกันอยู่นะเพราะว่าตัวนี้มันมีความหลากหลายทางด้าน skill ด้วย นะครับผมอ่าโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเข้ามาคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ